เราจะเริ่มเย็บฟองน้ำกันก่อนนะคะ การเย็บฟองน้ำจะใช้ไหม2เส้นนะคะ เว้นระยะห่าง ประมาณ 0.5 นะคะ เย็บแบบนี้ค่ะไปจน วนรอบไปจนสุดฟองน้ำของเราเลยนะคะ พอเราเย็บรอบเสร็จออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เย็บ2ชิ้นเหมือนกันนะคะ เย็บให้ได้2ชิ้นเหมือนกันแล้วเราจะมาทำการ ประกอบฟองน้ำกับตัว เต้าที่เราถักไว้นะคะ ถักฟองน้ำได้2ชิ้นเหมือนกันแล้ว เราก็จะมาทำการประกอบนะคะ ประกอบกับตัว ต่อไหมตรงมุมนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่ไปที่ไป3 1 2 3ขึ้นโซ่3นำฟองน้ำที่เราเย็บไว้มา ถัก F โดยการเกี่ยวไหม ด้านหลังนะคะแล้วก็แทงเกี่ยวเข้าไปกับ ตัวที่เราเย็บฟองน้ำ ถักมาจนถึงตรงกลางเลยนะคะถักมาให้ถึงตรงกลางเลย พอถักมาถึงตรงกลาง ก็ลง2หลักเหมือนเดิมนะคะตรงกลาง โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก 2F ลงตรงกลาง เหมือนเดิม แล้วถัก F ไปทุกหลักเหมือนเดิมด้วยการเกี่ยวไหมข้างหลังนะคะ ถักไปจน จบรอบเลยนะคะ พอถักมาจนถึง หัวมุมแล้วนะคะเราจะทำการ เย็บ ถักตรงด้านล่างเนี้ยค่ะเชื่อมต่อกับฟองน้ำ ขึ้นโซ่หนึ่ง ถัก X ลงไป2ครั้งนะคะ 1 2แล้วถัก X เกี่ยวกับ ตัวฟองน้ำ ถัก X มาจนจบ เลยนะคะ นี้ก็คือเย็บเสร็จแล้วนะคะ1ชิ้น ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ข้างใน ข้างนอก ก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เราก็ไปเย็บอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวพอได้ทั้ง2ชิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อ บิกินี่กันนะคะ ค่ะพอเย็บเสร็จก็จะได้ เต้า บิกินี่ที่เสริมฟองน้ำนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถักมาได้2ชิ้นเหมือนกัน เก็บไหมเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะพอทำเสร็จ หลังจากที่เราถักได้ฟองน้ำ2ชิ้นแล้วนะคะเราจะมาทำการ เชื่อมต่อ2ชิ้นเข้าด้วยกัน ถักโซ่ให้ได้9นิ้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ถักโซ่ไป9นิ้ว ถักโซ่ให้ได้9นิ้วครึ่งนะคะ ถักมาให้ได้9นิ้วครึ่งแล้วเราจะทำการเชื่อมต่อกันค่ะ เริ่มจากมุม ตรงนี้เลยนะคะก็คือ แทงเข็มเข้าไป ดึงลอดห่วงมา แล้วถัก ลอดห่วงมาไปทุกหลักเลยนะคะ ถักแบบเลื่อนห่วงอะค่ะ ถักเลื่อนห่วงมาจนถึงมุมตรงกลางนะคะ พอถักมาถึงมุมตรงกลางก็เอาชิ้นที่2ขึ้นมานะคะ ชิ้นที่2แทงเข้าไปตรงมุมเหมือนกันแล้วก็ ดึงไหมลอดห่วงมา ก็จะทำการ เกี่ยวไหม แบบเลื่อนห่วงไป จนจบ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ พอเราถักมาถึงตรงมุมชิ้นนี้ ก็ถักโซ่ออกไปอีก9นิ้วครึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับโซ่ด้านนี้ เป็นด้านละ9นิ้วครึ่งค่ะ พอเราถักโซ่ได้อีกฝั่งหนึ่งครบ9นิ้วแล้วเราก็พลิกชิ้นงานกลับนะคะแล้วขึ้นโซ่3 1 2 3ถัก F ไป ทุกหลักเลยนะคะ ถักยาวมาจนถึง ฝั่งนี้เลยนะคะ ถัก F มาจนสุด นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 232 F นะคะ ขึ้นโซ่ไป 3 1 2 3 พลิกชิ้นงานกลับ และโซ่อีกหนึ่งนะคะ เว้น1ช่องถัก F ลง ในช่องถัดไป โซ่1เว้น1แล้วถัก F ลงในช่องถัดไปนะคะ โซ่1เว้น1ทำไปจนจบ แถวเลยนะคะ พอถักมาถึงหลักสุดท้ายขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3 พลิกชิ้นงานกลับและโซ่อีก1ถัก F ลงในหลักถัดไป โซ่1ถัก F ในหลักถัดไป ทุกหลักเลยนะคะจนจบแถว ก็จะได้แบบนี้2แถวนะคะ พอถักมาจบแถวที่2ขึ้นโซ่3นะคะพลิกชิ้นงานกลับ พลิกชิ้นงานกลับ แถวนี้เราจะถัก F ทุกหลักโดยไม่ต้องเว้นนะคะ ถักไปแบบนี้นะคะ จนจบเลยนะคะ พอเราถักตรงนี้หลักสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่ไป3แล้วพลิกชิ้นงานกลับแล้วก็ถัก X ลง จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ก็คือ ขึ้นโซ่3 1 2 3เว้นไป2หลักแล้วก็ X ลงตรงหลักที่3 1 2 3ก็จะจบแถวเป็นแบบนี้ค่ะ